ครับกับสวัสดีพี่น้องประชาชน ชาวดินแดงทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพมรัฐมนตรีประจำสำนักนายก แล้วก็มาพร้อมกับท่านผู้ว่าชัชชาติ แล้วก็สกแล้วก็สสด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมาดูเนี่ยมาดูเรื่องปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นไม่ได้มาเพื่อที่จะมาทำคะแนนอะไรนะครับ มาดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น ตึกที่อยู่อาศัยอยู่ที่มีการชำรุดนะครับ แล้วก็เป็นอันตรายนะครับตอนนี้ขั้นแรกก็คงต้องมาเข้ามาซ่อมแซมให้เสร็จภายในเดือนกรกฎาคมปีนี้ก่อนนะครับ เพื่อว่าให้ชีวิตการเป็นอยู่ที่มีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มาดูเรื่องการบริหารจัดการขยะ ซึ่งวันนี้ก็มีการเก็บไปดีแล้ว แต่ว่าต้องมีการดูระยะยาวว่าจะทำการเก็บขยะยังไงให้มันเป็นการแก้ปัญหาระยะยาว ซึ่งก็สืบเนื่องกับที่รถขยะเข้ามาไม่ได้ เรื่องของการจอดรถสถานที่จอดรถไม่พอ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้ก็ต้องมาดูเรื่องเรื่องที่จอดรถด้วย นะครับ แล้วก็ แน่นอนครับพอเราอยู่กันเยอะเนี่ยปัญหาเรื่องยาเสพติดก็มีปัญหาเยอะ เพราะฉะนั้นผมมาพร้อมกับท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็มาพร้อมกันตรงนี้เพื่อว่ามาจะได้ดูแลปัญหาอย่างบูรณาการ ผมได้สอบถามปัญหาเรื่องยาเสพติดไป นะครับ ก็ บอกว่าต้องพยายามแก้ไขกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เรื่องของการพนันบ่อนท่านยืนยันว่าไม่มีนะครับ ถ้าใครว่ามีทราบเบาะแสก็ขอให้บอกด้วยแล้วกันนะครับ เรื่องของปัญหาผู้ป่วยติดเตียง วันนี้ก็ได้มาเห็นสถานที่จริง แล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและมนุษย์ และก็ให้มีการมอบงบประมาณประจำเดือนให้เดือนละประมาณ ห้าพัน บาทนะครับโดยกระทรวงสาธารณสุขเองก็เอานักกายภาพเข้ามาช่วยบริหารจัดการนะครับ มาช่วยดูแลคนที่มีผู้ป่วยติดเตียง นะครับ ท่านผู้ว่ากทมก็บอกว่าพื้นที่เราอยู่ตรงนี้ก็สามารถเป็นพื้นที่ที่เล่นกีฬาได้ออกกำลังกายได้ ก็จะมาพัฒนาเพื่อให้ใช้งานได้อย่างจริงจังครับ ก็เดี๋ยวก็จะมาดูอีกแล้วก็จะมากำชับให้ที่เรามีการพูดกันไว้เนี่ยได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีครับลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบนะครับ เครื่องอุปโภคบริโภคให้กับนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับจำนวน ยี่สิบ รายด้วยกันครับ ขอเรียนเชิญครับ
นบนบ เอาลงเอาลง เดี๋ยวสัมภาษณ์รวมว่า
รวมรวม อ่ะมา
โอเค ไม่ไม่ไม่พูดอะไรละพูดอะไรละเราก็ เราก็พูดบรรยายไปเรื่อยๆเลยบรรยายไปเรื่อยๆเลย ช่วงนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็มอบนะครับเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็จะมอบ นะ
เครื่องเล่น
อุปกรณ์เครื่องเล่นนะครับให้กับเยาวชนตัวเล็กๆของเราเช่นกันนะครับ
เพื่อที่จะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะคะในการเล่นกีฬานะคะ เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงนั่นเองนะคะ
ใช่ครับก็คือ ท่านอยากให้เยาวชนของเรานะครับเล่นกีฬานะครับเล่นกิจกรรมต่างๆเพื่อที่จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ
ตอนนี้นายกรัฐมนตรีนะครับก็ ได้มีการทักทายพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็มอบของอุปโภคบริโภค
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับซึ่ง เป็นนโยบายของรัฐบาลเลยทีเดียวที่เป็น
ให้กับครอบครัวเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นายกกันนะทุกท่านนะฮะ
นะครับเราต้องแก้ปัญหาร่วมกันนะครับดังนั้น นะเราต้องช่วยกันนะครับแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้นะครับให้สัมภาษณ์นะครับท่านก็จะช่วยนะครับแก้ปัญหาแล้วก็รับฟังแนวทางต่างๆจากท่านผู้ว่าหลายภาคส่วนนะครับซึ่งวันนี้ท่านสัญจรทั้งหมดสี่จุดด้วยกันแล้วก็ ดำเนินการแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็ได้ ก็ขอขอบคุณนะครับท่าน รัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินและคณะ รัฐมนตรีนะครับรวมถึงหลายภาคส่วนที่นะครับมาพบปะพี่น้องประชาชนในวันนี้นะครับ
ขอบคุณนะครับ